ผู้กำกับเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
ได้แรงบันดาลใจมา จากแม่ แม่ชอบดูข่าว พวกข่าวอะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นข่าวที่ดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตที่บ้านมันดีขึ้นอ่ะ เราก็เลยอยากทำหนังที่จะบอกว่า เออ สื่อในสมัยเนี้ยเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปไหม เห็นแก่เงินมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่มีอ่ะมันไม่รู้อ่ะทำตามเพื่อนอ่ะเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมีแรงบันดาลใจมาแล้วก็ช่วยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นคนคิดเองแต่ว่าคือคือแบบ ก็นั่นแหละก็ช่วยช่วยกันก็เราเป็นกลุ่มเดียวกันอ่ะเพื่อนกันอ่ะมันมันไม่รู้อ่ะเพื่อนทำกันเราก็อยากจะช่วยเออเราอยากจะมีส่วนร่วมด้วยเหงานี่ส่วนตัวเลยเหงา
เพื่อนๆที่ต้องการนำเสนอสื่อที่นำเสนอสิ่งที่ไม่ตรงกับปัญหาของสภาพสังคมนะฮะ
กูอ่ะแบบเขียนอีกเรื่องนึงไปอ่ะแต่มันไม่ได้ไงได้มาทำเรื่องนี้เพราะว่าเออแบบอยากได้แบบมีส่วนร่วมเอออยากช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่แต่ที่จริงอ่ะอยากทำอีกเรื่องนึงมากกว่าไอ้เรื่องที่เขียนไปแต่ว่าไม่ผ่านถามว่าเรื่องนี้อยากทำไหมก็ก็ทำได้อ่ะตอนแรกคิดตอนแรกคิดออกมาที่เห็นบทอะไรเงี้ยคิดว่าเออเอ้ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่าวะ เออแล้วแบบภาพอะไรแม่งจะออกมาแบบอย่างที่ตอนตอนแตก shooting อะไรเงี้ยแม่งจะออกมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เรื่องเนี้ยกูกูแบบไม่ค่อยแบบคิดว่ากูจะมีบทบาทมากอะจริงๆแรงบันดาลใจกูว่ากูว่ามาจากเพื่อนๆนี่แหละแบบเห็นมันอยากทำอะไรเงี้ยกูก็เลยอยากช่วยจริงๆหนังเรื่องเนี้ยกูแบบไม่ได้แบบว่าจะแบบมีส่วนร่วมมากเว้ยแต่ว่ากูคิดว่าถ้าเพื่อนอยากทำกูก็อยากทำอะแบบช่วยเพื่อนอะเออ แรงบันดาลใจกูไม่ได้คิดว่ากูอยากทำหนังเรื่องนี้แต่ว่ารู้สึกว่ากูกูอยากช่วยเพื่อนมากกว่าเออ
พวกเรื่อง เรื่อง production นะที่เรายังเตรียมพร้อมกันยังไม่ค่อยดีแล้วการติดต่อเรื่องสถานที่ประสานงาน เกี่ยวกับสถานที่ในการถ่ายก็มีปัญหาเล็กน้อยครับแต่ก็ดำเนินไปด้วยดีถ่ายออกมาเสร็จลุล่วงทันเวลาฮะ
ปัญหาปัญหาก็มีเยอะ มันมันเหมือนเราเราคิดมันเป็นบทของเราด้วยไง แล้วเราก็อยากทำอ่ะ แต่แบบคนอื่นเขาก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาจะอยากทำมากน้อยแค่ไหน เราก็เลยแบบลงแรงมาเต็มที่ไง มันเหมือนเราแบกภาระไว้ด้วยไง แต่มันอาจจะเป็นความคิดส่วนตัวนะว่าเราแบกภาระไว้อะไรเงี้ย แต่มันรู้สึกได้นะแบบตอนที่ทำตอนที่ไปรับนักแสดงตอนที่ติดต่อนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย ดีนะที่มีนัดคอยช่วยอยู่ ถ้าไม่งั้นก็ตายเหมือนกันอะ ไปไม่ไหวหรอก
มันก็เป็นหนังใหญ่เรื่องเรื่องแรกๆเรื่องแรกเลยอะที่ที่เราได้ทำนะฮะแล้วแบบปัญหาแบบเรื่องขออนุญาตเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันมันวุ่นวายหมดไงมันก็เรื่องมันเยอะเออทั้งทั้งเรื่องภายในทั้งเรื่องภายนอกเออเรื่องเยอะแยะหมดก็เหนื่อยเหมือนกันเรื่องนี้กว่าจะกว่าจะทำเสร็จก็ใช้เวลานานเหมือนกันพอสมควรครับ
อืมกูว่าคิดว่าแบบ คนที่ทำหนังอะแม่งต้องแบบเข้าใจอะแต่ว่าคือแบบโดนด่าก็โดนอะแต่ว่า แม่งก็ต้องเข้าใจอะเหี้ยเพื่อนมันอยากทำหนังก็กูก็ทนทนไปอะแต่ถามว่าโกรธไหมกูก็แบบ กูก็มีหงุดหงิดนะจริงๆอะแต่ว่าคือแบบ เออกูเข้าใจเข้าใจ feel อะว่าแม่งต้องทำออกมาให้ดี เออแล้วก็แบบ ว่าปัญหาก็คือแบบเรื่องแบบเรื่องแบบเนี่ยแค่ในกองเนี่ยแหละแบบมันแบบไม่มันแบบไม่ได้ช่วยกันหมดอะเออจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้ช่วยหมดอะนะแต่แบบ เออคือก็พยายามพยายามแบบ ยอมรับฟังไอ้สิ่งที่แบบเออมันด่ามาเงี้ยเออก็แบบ ก็รู้ว่าเอออืม
ก็ส่วนใหญ่พวกการความเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราแบบไม่ได้แบบเตรียมพร้อมกันไปล่วงหน้าอย่างเงี้ยบางทีแม่งก็แบบเอ้ยลืมไอ้นู่นมาไอ้นี่มาต้องกลับไปเอาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบรู้สึกเสียเวลาแล้วคือตัวเองก็ผิดเหมือนกันบางทีก็แบบเพื่อนถ่ายอะไรเงี้ยแต่เราแบบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบบรรยากาศแม่งแบบ เครียดอะไรเงี้ยแต่จริงเราเล่นเพราะเราแบบเราอยากสนุกไงเราอยากสนุกกับงานเราไม่อยากให้แบบทุกคนแม่งต้องมาเครียดกับงานแต่เข้าใจทุกคนแม่งก็อยากให้งานออกมาดีหมดแหละไม่ไม่มีใครแบบเอออยากให้งานเราแบบออกมาเป็นมั่วๆอะไรเงี้ย ว่าจุดนี้ก็เข้าใจอยู่
ส่วนมันก็หนังเรานะมันก็ต้องดีอยู่แล้วอะหนังเราเองมันก็ต้องเออเราก็ต้องภูมิใจของหนังตัวเองถึงว่ามันถึงว่าคนอื่นจะมองว่ามันไม่ดียังไงนะแต่ว่าแต่ว่าหนังเราอะมันก็เราภูมิใจทำอยู่แล้วเออมัน นั่นแหละมันนั่นแหละมันก็ดีของมันอะ เออ
มันก็ดีและมีการสื่อความหมายได้ ก็พอเข้าใจมีบางจุดที่งงบ้างนิดหน่อย แต่ในภาพรวมในฐานะที่เป็นคนทำก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับหนังและดู พอรู้เรื่องแต่ในฐานะคนดูท่านอื่นก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจตรงกันหรือเปล่า
เท่าที่ดูหนังอ่ะก็คือมันยังไม่ชัดเจนมันยังแบบมันยังสื่อออกมาคือดูอ่ะดูอ่ะก็คือคือถ้าเรามาเป็นคนทำหรือว่าเรามาอ่านอะไรอย่างชัดเจนเนี้ยคือเราจะรู้ว่ามันเป็นไงแต่พอไปให้คนอื่นดูหรือให้แบบส่งให้น้องหรือให้เพื่อนที่โรงเรียนอะไรดูเงี้ยเขาก็จะถามเออเขาถามว่าทำอะไรอ่ะจะสื่ออะไรอะไรเงี้ยคือมันยังไม่ค่อยชัดเจนมากกว่าก็คือมันเป็นหนังแบบคือมันต้องตีความด้วยภาพอ่ะแต่บางคนเออคือถ้าแบบแม่งไม่รู้ไงแม่งก็จะไม่รู้เลยว่ามันต้องการสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคนะตอนส่วนส่วนตัวว่าเออเราทำได้ตามเป้าถึงแม้จะคำวิจารณ์เงี้ยมันคนไม่เข้าใจดูแล้วแบบว่างงๆหนังมันไม่แมสมันเป็นแบบมันก็อินดี้แหละนะว่าเราก็อยากทำแบบที่เราอยากทำด้วยอ่ะอยากได้รางวัลไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแหละสักรางวัลเล็กๆก็พอแบบพอเป็นหน้าเป็นตาอะไรเงี้ยกู้หน้าให้มันหน่อยเพราะว่าโดนด่ามาเยอะมากเลยโดนโดนติมาเยอะมากแล้วแบบเหมือนเรื่องนี้จะแย่กว่าเรื่องก่อนๆด้วยซ้ำอะไรอย่างแต่ส่วนตัวแล้วคือภูมิใจนะ และรักหนังเรื่องนี้มากด้วย
ถ้าสมมุติกูเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำหนังเองกูว่ากูก็ไม่เข้าใจหรอกแล้วอีกอย่างกูก็แบบเอาพูดจริงกูไม่ได้แบบนั่งนั่งมองว่ามันสนุกเลยอะไรเรื่องเนี้ยคือถ้าสมมุติคนดูเข้าใจจริงๆมันก็อาจจะรู้แก่นจริงๆนะแต่แบบสำหรับกูกูอะดูไปแบบเออแบบเออเนี่ยคือหนังที่เพื่อเราทำนะเรามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยแต่กูไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะกูก็ไม่รู้เว้ยก็ดูไปให้มันแบบเออรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เราทำอะไรเงี้ย
ลองเทคเท่กว่าที่คิดเออจริง กลับมาอีกครั้งกันแล้วนะครับระหว่างรายการเฮียตะลอนทัวร์ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ตีเกรครับ ไปกรุงเทพ
ไม่ดับเบื่อ
ตีกรี
ล็อกล็อกบ้านยังล็อกบ้าน เอ้ย
ล็อก
อ๋อล็อก
บ้าน
อ๋อล็อกบ้านผมนึกว่าล็อกบ้าน
เราไปกรุงเทพกัน
ไปกรุงเทพ
ไปเที่ยวไปไปฟังประกาศผลรับรางวัล
เออประกาศรับผลรางวัลด้วย
มันกลับ
รับผลรับผลรางวัล พูดว่าอะไรเมื่อกี้
ถ้าภาษาใต้เขาจะแบบพูดกลับกันไหม
ตอแหล ตอแหลมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องมา
แนะนำตัว
ชาลีเด็กมหาชัยสภาพลำไส้ไม่ค่อยดี
ไปแดกอะไรมาวะ
ข้าว
อ๋อ
มึงเลยชอบกินปลาลองเย็ดเยอะ
ไม่ยอมใส่มัสแตร์ดเข้าไป
เนี่ยวันนั้น
รู้แล้วสัตว์ไอ้มุก
ไฟไหม้ตึกไง
ทำไมอ่ะ
พอจะหนีไฟพวกนั้นแหละพอจะขึ้นบันไดเท่านั้นแหละแม่งไม่มี
บันไดโดนไฟไหม้
บ่าบันไดหนีไฟ
วันนั้นจะนี่เอาคอมไปทำเอาไปเพิ่มแรม
แรมอะไรอ่ะ
จากแรมสิบห้าคำเป็นแรมสิบเอ็ดคำ เอาไปเล่นกับเด็กมออื่น
ต้องต้องแบบหน้าเครียดๆเด้อ เออ เฮ้ยแม่งจะเอาคอมไป
หน้าม้าเลยตอนนั้นไอ้เหี้ย
ต้องไปเล่นกับเด็กเหนือแม่งหากากเลย
ถ้าดูจากถ้าดูจากมาตรฐานโรงแรมแล้ว อันนี้
ไอ้นี่เรามาสัมภาษณ์คนอังกฤษกันนะครับ small small
จำพี่อมเยอะได้ไหม ตำรวจอยู่ เดี๋ยวติดคุกไอสัตว์ข้อหาขณะอนาจารไอ้ปกติคนเรียบร้อยไม่มีเรียบร้อยนี่หาไม่ได้เราจะตามโอมไปครับโอมตาม บี ที เอส เว้ย
ปล่อยให้โอมเดิน
ไปดูอะไรเราจะไปดูอะไร
เราไปดูเหี้ยอะไรวะ
จะไปดูประวัติศาสตร์ของสิ่งที่น่าจดจำ
เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าไปถูกทางหรือเปล่า เฮ้ยเขา
ไอ้ชุดเลย
ไม่เฮียไม่รู้อ่ะแต่ว่า คนมาถ่ายรูปเยอะมาก คือศิลปะไงคือศิลปะ มัน never die อยู่แล้ว
เป็นการเปิดติงเตียง ใช่
นี่ ถึงแล้ว
ครับ
นี่คือวิวที่ห้องของเรานะครับ
ไปรับรางวัลไง แล้วเนี่ยเขาจัดสำหรับเราเท่านั้นละ ทำไมวะ ทำไมอ่ะ
ดูไอ้เหี้ยนี่ดิ แสดงว่ามันต้องเป็นแฝงกูแน่ๆเลย ร้อน
เสียวอ่ะหนังตัวเองจะออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วิววิวครับ
ผู้ชมครับเรามาต่อที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วคุณวีรวรรณครับคือที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามหมู่สามตำบลห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้ไปพบกับลูกวัวตัวหนึ่งครับคุณวีรวรรณครับที่มีลักษณะผิดแปลกจากธรรมชาตินะครับผมคุณวีรวรรณครับผม
ลูกวัวตัวนี้นะคะชอบนอนบนเตียงนอนของเจ้าของบ้านค่ะคุณวีรวรรณค่ะ
ครับ
เจ้าของบ้านแล้วก็ครอบครัว
ครับผมลูกวัวตัวนี้นะครับเป็นลูกวัวเพศผู้นะครับ
นี่ไอ้ตัง แกว่าหวยงวดนี้จะออกเลขอะไรวะ
เพราะว่าเกิดตอนฝนตกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตอนเจ้าของบ้านได้ลูกวัว
แต่คิดว่านะงวดนี้มันจะต้องออกหกศูนย์ตามบ้านเลขที่นี้แน่ๆเลย เฮ้ยหรือว่ามันจะศูนย์หนึ่งหกเนี่ย โอ้ยงมงายจริง
การเสวนาในหัวข้อ ทันน่าสนนะคะเป็นด้วยฝีมือในการแสดงเท่านั้นไม่พอ
ไม่ซูมเข้าเบ้าตากูเลย มือมันยังสั่นเลยนะ
เรามาดูหน้าคนตอแหลมันหลอกกู มึงหลอกกูว่าอะไรนะ
ก็ทีมงานไง
เมื่อกี้เดินออกไปข้างนอกครับมีทีมงานมาถามว่าอยู่ Paz Studio ใช่ไหมเราเลยบอกว่าใช่ แล้วเขายิ้ม
ยิ้ม
เราก็เลยรีบเดินมาเพราะว่ากลัวว่าเขาจะว่าเราเฮ้ยมาสายหรืออะไรเปล่าแต่เราไม่ใช่เรามานั่งปุ๊บเรากินกาแฟ
มันตอแหล
เลย
ถ้ากูได้แสนหนึ่ง
กู drop เลย
ไม่ drop ใช่
เราจะไปเขียนเองด้วยคราบน้ำตา
ว่า
งบประมาณที่
ได้แล้ว
ต้นทุนที่ลดลงมาทำอะไรดีที่สุด
ชิบหายแล้วไม่ได้อ่านเลย
เล่นไม่ทัน
อะไรในหัว
กูเป็นคนเก็บอารมณ์เก่งไงแบบดีใจแล้วก็แบบ
เอาจากเต็มได้ไง
โหเหรอแค่นี้เหรอแค่นี้แหละ คนมันเก่งทีมเรามันดี
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่
บอกให้โลกรู้ไว้เลยนะ Paz เนี่ยเฮียทุกตัว โดยเฉพาะนี่ตัวเด้า
มีมากขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ในเรื่องของการควบคุม
เป็นสี่สิบแปดช่อง
มาคนต่อไป
ฟังดูแล้วนะการควบคุม
หนุ่มหนุ่มอัพเวลเร็วของเราฝ่านี่มา เขาออกมาด้วยความช่ำชอง
ว่าถ้าสื่อไหนที่ไม่ดีก็จะอยู่ไม่ได้
อย่างแรกคือคัดกรองจากตลาด
จริงจริงประชาชน
กระบวนการตลาดมันคัดกรอง
เสียอะไรล่ะ
ดูปากเขาสิ
เสียก็ไม่มีตังค์ต้องเรียกว่าโชเฟอร์ ไม่ไม่ต้องเรียกว่าคนขับรถ
แต่ว่าในขณะเดียวกันธุรกิจก็สั่งว่า
ว่าไงน้องสาว อยากมาทัวร์กับ Paz หรือเปล่าล่ะตอนนี้กูรู้สึกแบบโอ้ยมันไหนจะประกาศสักทีวะถ่ายดูแววตาดิ ตาแบบกูแบบจะบ้าตายมากรู้สึกแบบมวนท้องอ่ะถึงจะไม่ได้อะไรก็เออเฮียมันเป็นประสบการณ์ที่ดีเว้ยเราได้ลุ้นเราได้โอ้โหเฮียแทบแตกอ่ะ มึงถ่ายอะไรเนี่ย
เป็นงานแรกที่ที่ได้ลุ้น
ใช่เป็นเป็นงานแรกที่ได้ลุ้น
มานั่ง
ลุ้นแบบโอ้ลุ้นแบบเฮียลุ้นอ่ะก่อนหน้านี้เราก็จะบอกตัวเองว่าเราจะมาแบบนิ่งๆมาดๆแต่เราก็ทำไม่ได้
ไอ้นี่นี่ลนต่อหานี่ลนต่ออีก
จะมาแบบเข้มๆมากๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอมาโอ้โหเฮีย
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มึงดูดิไม่ได้ไม่เป็นไรแต่หน้าตาแม่งน้ำตาจะไหลแล้ว
เนี่ยถ้าแม่รู้แม่คงภูมิใจลูกได้มาถึงจุดนี้อยากจะฝากคลิปนี้ไปบอกคุณแม่ว่า แม่ครับ ถ้าไม่ได้งานนี้นะขอรางวัลปลอบใจเป็นจักรยานสักคัน ไม่ใช่หรอ
เวลาเรารับรางวัล ใจหนึ่งถ้าสมมติว่าเราได้รางวัลใช่ไหม เราจะรู้สึกเหลิงมากเลยเว้ยแล้วผลงานที่เราทำ
ต่อไป
ต่อไปเราจะแบบ
ไม่ ไงกูก็ได้
เออทำไปเถอะเหี้ยเราเก่งแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่เลย
คิดว่าทุกอย่างมันเป็นฟุกเลย
อืม
คิดว่าทุกอย่างมันเป็นฟุกอ่ะมันไม่มีคำว่า เราอาจจะฟุกก็ได้
อืม
อันนี้พูดได้ใจนิ่งนะแล้วกูก็ซีเรียส
อย่างที่เราทำงานมาเรื่องนั้นเราก็โดนอาจารย์ชมมา แล้วพอมาทำเรื่องนี้แล้วเราก็โดนอาจารย์ด่าเพราะเราเหลิง
ด่าเรื่องอะไร
มาเรื่องของกูเอง เรื่องกูเอง ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย
พูดแล้วพูดแล้ว
ฮะพูดแล้วจะเตือนใจ
แล้วพรุ่งนี้สอบกี่โมง
ต่อที่จังหวัดศรีสะเกษและคุณวีรวัฒน์ครับ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสามตำบลห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ได้ไปพบกับผู้วัวตัวครับคุณวีรวัฒน์ครับที่มีลักษณะแปลกธรรมชาติ
รางวัลชมเชยการประกวดหนังสั้นครับรู้เท่าทันสื่อโทรทัศน์วิทยุในยุคดิจิตอลนะครับประเภท อุดมศึกษาครับ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ครับเรื่องทางเลือก ทีมที่สองครับ ได้แก่ อุดมศึกษาทีมที่สองนะครับ คือ มาครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับมาเลยเรื่องนี้คือแค่ดูแล
มาเลยค่ะสมาชิกในทีมนะคะประกอบไปด้วยนางสาวประภาพรเสพลนะคะนางสาวจิราพรประวรศิลป์และนางสาวเจริญรัตน์เชี่ยค่ะ
ยังไม่หมดครับเพิ่มชมเชยอีกหนึ่งรางวัล ดีใจกันเข้าครับดีใจกันเข้าครับชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ตัดสินใจยากเหลือเกินนะครับเพิ่มชมเชยขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับได้แก่ มหาวิทยาลัยคริสเตียน
ทีมที่สาม
ทีมที่สามชมเชย อันนี้ประเภท
กูแบบมันลุ้นไงมันแค่ลุ้นเฉยๆมันเป็น feel ของการลุ้นอ่ะเออ
ไม่ได้รางวัลหมายถึงว่า
สองหมื่นครับ
เราไม่ดีเว้ยหนังเราอาจจะดีแต่
เมื่อสักครู่กสทชสุกัญญาได้บอกไว้นะครับรางวัลเนี่ยถือว่าเอาไปเป็นความภาคภูมิใจไม่ให้ใช้นะฮะเก็บไว้เป็นความภาคภูมิใจ ต่อไปครับชมเชยทีมที่สองประเภทประชาชนหาก่อนครับมีหนึ่งรางวัลนะฮะ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะท่านกสทชสุพิญญาก็ยังให้เกียรติมอบรางวัลเป็นอย่างต่อเนื่องค่ะ
มาดูครับ
ลุ้นไป
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับประเภทอุดมศึกษาครับ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
ได้บัตรพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะ จากเรื่องคิดสั้นไม่จะได้กลับมาแก้ตัวแล้วก็ทำผลงานกันใหม่
ใช่ครับต่อไปครับประเภทอุดมศึกษา มีรางวัลชนะเลิศครับ และทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศประเภทอุดมศึกษานะครับหนังสั้นของเรา ได้แก่ มาครับ ทีม ทีม จาก มอสยามมาเลย นะฮะมอสยามมาเลยครับ เด็กเลี้ยงแกะนะฮะ
มาเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะซึ่งในทีมนี้ประกอบไปด้วยนะคะนางสาวพิชารัตน์พลทรัพย์สิรินางสาวสุนิสาจันทร์สมุทรและนางสาวสุภาลัยชัยมงคลนะคะน่าจะมากับทีมด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
เดินจับปากมาเลยนะครับปากสั่นเทือนน้ำตาหลั่งไหลรินเลยทีเดียวนะครับนี่คือทีมชนะเลิศอันดับหนึ่ง
นี่คือรางวัลชนะเลิศนะคะประเภทอุดมศึกษานะคะได้รับรางวัลนะคะเงินรางวัลหนึ่ง แสนบาทค่ะพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย ทุ่มเทการทำงานนะครับอดหลับอดนอนอดเรียนมาตลอดทั้งเทอมนะครับ
ค่ะ
คุ้มค่าแล้วนะตอนนี้ หนังของเขาคือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะครับซึ่งทุกคนเป็นคนแสดงนำทั้งหมดเลยนะฮะ
ก็ทีมที่ไม่ได้รับรางวัลคุณก็คือหนึ่งในคนที่มีความสามารถนะคะจากทั้งหมด สองร้อย ทีมได้เข้าถึง สามสิบ
จ๋าเรียนเชิญครับขึ้นมาพร้อมกันนะฮะเพื่อเป็นเกียรติให้กับการประกาศรางวัลในครั้งนี้เรียนเชิญทุกท่านเลยครับเชิญเลย
เชิญคณะกรรมการนะคะผู้ร่วมตัดสินทุกท่านเลยนะคะที่ในวันนี้ที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมากจริง
ตื้นตันน้ำตาไหลตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านคงจะให้ความสนใจและกลับมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกในปีต่อๆไปค่ะ
อย่างที่ท่านประธานบอกครับว่าปีหน้าเข้มข้นมากกว่านี้อีกนะครับในการ รู้เท่าทันสื่อ
มันไปเรียนได้ไหม มากับลุงต้องสู้กันหน่อย
การที่ไม่ได้รางวัลเลย
มันก็เสียใจ นิดนึงไม่นิดอะเยอะเลย เพราะว่า มันเหนื่อยเวลาทำมันมันคิดถึงตอนทำตลอดเนี่ยว่าเราแม่งเจอเหี้ยอะไรมาว่าเราต้องทะเลาะกันเราต้องเครียดเราต้องประชุมเราต้องเสียเวลาแม่งไปเยอะไม่ได้รางวัลอะ แต่แม่งได้ประสบการณ์นะเอาเป็นว่าถ้างานหน้าเออแม่ง น่าจะได้อยู่ แม่งหลายคนแม่งก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจ แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่แม่ง แม่งจี๊ดว่ะ แต่แม่งมันตรงที่ได้ลุ้นเนี่ยได้ใบประกาศ คราวหน้าแล้วกันมือสั่นอะจริงๆกับชาลีอะ ไม่รู้ดิแม่งก็ถ้าแม่งแค่พูดคำว่า Paz เนี่ยเออแม่งคงเป็นประโยคที่พูดยากสำหรับพวกเขาคนอื่นเขาก็เก่งอะเออเพราะเขาเก่งนั่นแหละเราก็แค่มือสมัครเล่นอะเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็เห็นงานของคนอื่นแล้วล่ะเออดีแต่มันมีหลายอย่างนะที่ที่เราไม่ชอบอย่างเช่นกติกาหรืออะไรเออมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่นแหละถ้ามันดีจริงเขาคง ให้รางวัลอะ
ก็ก็ลุ้นดี ไม่รู้ว่ะลุ้นอ่ะ แต่มันไม่ได้อ่ะก็ช่างมันเถอะก็กลับไปแก้อะไรไม่ได้ หนังก็ทำมาแบบนั้นแล้วอ่ะ ให้แก้อะไรวะมันก็ไม่แก้ไม่ได้ช่างมัน ตอนแรกก็เสียใจนะ ตอนนี้ก็เสียใจแหละแต่แบบก็เฉยๆแล้วอ่ะแบบ ปล่อยวางอ่ะพยายามปล่อยวางไว้ เพราะเดี๋ยวมันก็มันก็มีอีกงานมันไม่มีแค่นี้ไงบางทีเราอาจจะต้องไปทำหนังที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องประกวดก็ได้เราอยากทำไอ้ผิดหวังเลิกกันหนังอะเหรอ เราเราก็กำกับเองนะเราก็ ไม่อะสำหรับเราอะเราเราอยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้แหละ แต่มันก็มีอะไรที่มันไม่ดีที่เราอยากได้มากกว่านี้แต่มันไม่ทำไม่ได้ไง ด้วยความ ที่มันรีบส่งเออเรารีบเรารีบส่งก่อนเวลาเกินไปเราไม่ได้แก้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เสียใจ เสียใจกับ หนังที่ไม่ได้รางวัลอะไรเลย อยากจะได้สักรางวัลแต่ก็ไม่ได้ หวังชมเชยไว้ก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อมันไม่ได้แล้วก็ ให้มันเป็นไป เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ทำทุกอย่าง รางวัลกดไลค์ หรือรางวัล Popular Vote เนี่ยก็พยายาม ปั๊มพยายามแชร์อย่างเงี้ยแต่มันก็สู้เขาไม่ได้ หนังที่ได้ ก็ ก็ยินดีกับเขา หนังเขาคงจะเข้าใจง่ายกว่าหนัง ของเรา เรามันอาจจะ อินดี้เกินไปคนเลยอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ ก็ เสียใจแหละ แต่ก็ ยังเดินต่อไปได้ จะไม่ถอยอ่ะ อืม
เสียใจแทนทุกคน ที่ทำ ที่เสียเวลามาทำกัน ก็ ถึงแม้ไม่ได้มีส่วนร่วมในหนัง เลย มาแต่ก็ ยินดีที่ ยินดีที่หนังออกมาแล้ว แล้วก็ถือว่าดีอ่ะก็สื่อความหมายได้ ดี เข้าใจนะ คนที่ไม่ได้ก็มันมันมันอารมณ์คือมันไม่ได้ก็คือ มันก็มีอารมณ์เสียใจอยู่แล้วก็ อยากจะให้เอาอันเนี้ยที่อารมณ์เสียใจเนี่ยไปปรับใช้ เป็นแรงผลักดันในการทำ เรื่องต่อต่อไปผลงานต่อต่อไป อืม
ผิดหวัง ก็ในในในทำนองของคนที่ทำหนังอ่ะพอหนังไม่ได้รางวัลกูก็ผิดหวังอ่ะเรายิ่งเห็นเพื่อนแบบเออมันมันมันไม่โอเคอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยคิดว่า กูว่าเออก็ผิดหวังแต่ว่าสำหรับตัวกูกูอยากปลอบใจเพื่อนมากกว่าเออแต่ถามว่าผิดหวังไหมผิดหวังเพราะว่า เออกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่า เออมันคงยังไม่ใช่แบบ มันยังไม่ใช่หนังที่มันเออโอเคสำหรับกรรมการนะเออก็เลยเลยคิดว่าต้องยอมรับมันละเออ เก่งแบบ เห็นนิ่งๆอ่ะกูเก่งเหมือนกันอ่ะมันมันไม่รู้ว่ามันเหมือนกับ ไม่รู้ว่ามันมันเหมือนแบบหนังเรื่องเนี้ยมัน มันเหมือนเป็นแบบเออมัน ถ้ามันได้อ่ะกูรู้สึกว่าถ้าได้อ่ะกูร้องไห้ได้เลยอะรู้สึกได้จริงๆนะมันก็ไม่ได้นะแต่ว่า ถามว่าลุ้นไหมโอ้ลุ้นมากลุ้นแบบ เรายิ่งยิ่งลุ้นเห็นเพื่อนเก่งๆอ่ะกูก็ยิ่งลุ้นแทนแต่กูแบบพยายามไม่ไม่ได้ทำให้นิ่งนะแบบก็นิ่งแหละไอ้เหี้ยแต่แบบ เออมันก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วไอ้เหี้ยเออก็ลุ้นอ่ะลุ้นมากอืม
เท่าที่มองคือแบบโอกาสอะโอกาสการ ความน่าจะได้อะมันคือทำใจไว้อยู่แล้วคือไม่น่าจะได้ไม่ไม่ไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือแต่เราอะมาด้วยความหวังก็ถามว่าหวังไหมก็หวังนิดๆเออหวังแบบ ติดรางวัลชมเชยอะไรเงี้ยแต่แบบ มันไม่ได้ก็ต้องเราก็ต้องรับความจริงอะเพราะว่า เราอย่าคิดว่าแบบเราเราเราเก่งเก่งกว่าคนอื่นคนอื่นที่มาแต่ละคนเขาแบบเขาก็แบบมีเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าของเขาว่าเก่ง ทุกคนมาต่างมาด้วยล้วนมาด้วยความหวังไม่งั้นเขาจะมาทำไมใช่ไหมเขาก็แบบเออหวังเอออย่างอย่างน้อยก็เออน่าจะได้อะไรสักอย่างนึงแหละ นั่นแหละแต่ถึงถ้าแต่สรุปถ้าไม่ได้ก็แบบ ก็ทำใจอ่ะก็คือทำใจมามามาไว้แล้วก็คือ นั่นแหละเราต้องรับสภาพความจริง